สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนู้นดีกว่า ดูกันยาวๆเลยค่ะคลิปนี้ แม่ตะวันพามาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ตะวันทำเกษตรค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ผ่อนคลายเนาะ ออกจากสวนแล้วมาเที่ยว วันนี้พามาเที่ยวสามวังนะคะ พาเพื่อนๆมานั่งเรือมาดูวิวธรรมชาติสองฝั่งทางของคลองค่ะ สถานที่เที่ยวนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะตำบลนาวังหิน เป็นตำบลเดียว ที่อยู่บ้านแม่ตะวันเลยค่ะตำบลเดียวกัน มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่ะเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะ ช่วงโควิดก็ปิดไปพักหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ช่วงนั้นคนเยอะมากเลยเลยปิดพักหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาเปิดใหม่ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ จะมีหิ่งห้อยเยอะเนาะก็จะพาล่องเรือแล้วก็ไปชมหิ่งห้อยตอนกลางคืน เพื่อนๆ FC เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะพาล่องเรือเที่ยวสองฝั่งคลองกันค่ะแล้วก็จะมีร้านอาหารนะคะ ขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะของกิน ตลาดน้ำสามวังค่ะ อยู่ตำบลนาวังหิน เพื่อนๆคะลงเรือกันเลยค่ะ แม่ตะวันจะพานั่งเรือ เที่ยวดูธรรมชาตินะคะ อยู่แต่ในสวนในไร่เนาะเรามาผ่อนคลายชีวิตกันบ้าง ถ้าแม่ตะวันมีเวลาว่างนะคะ ก็จะพาไปเที่ยวแต่คงไม่ไกลละค่ะ คงจะแถวๆบ้าน นี่ค่ะสองฝั่งคลองก็จะมีที่นั่งทานอาหารนะคะ จะมีนักท่องเที่ยว ลงเรือไปกลับเราจะนั่งเรือไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้คือมีของขายเยอะแยะเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปอีกประมาณ1 กิโล เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง จะมีร้านอาหารด้วยค่ะ ร้านอาหารจะอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะร้านอาหารใหญ่ นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันค่ะช่วงหัวค่ำถึงดึก เรามาดูวิวธรรมชาติ ของสองฝั่งคลองกันค่ะเพื่อนๆ จะมีพนักงานนะคะขับเรือให้เรา เกาะกลาง แม่น้ำลำคลองเขาก็จะปลูกดอกไม้ไว้ค่ะให้นักท่องเที่ยวได้ ชมกัน สวยงามค่ะวิวธรรมชาติ พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะคลิปนี้ดูกันยาวๆเลยอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอีกฝั่ง
คลิปนี้ดูยาวๆเลย
หนึ่งเรานั่งเรือก็ประมาณ1
ฮะ
กิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งมีอะไร
คลิปนี้ดูยาวๆ
ถ้าเราลงเรือนะคะเราก็เหมาลำมาเลยไม่แพงค่ะ วันนี้แม่ตะวันมา2 คนกับลุงก็แค่150 บาท เราจะผ่าน ตำหนักของแม่ตะเคียนด้วยนะคะ ลูกขออนุญาตถ่ายนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าทำกับเลี้ยงลูกนะ ขออนุญาตถ่าย เรานั่งเรือกันไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้มีแสงตะวันกำลังนั่นก็
ช่วงนี้เป็นช่วง
เข้า
5 โมงเย็นนะคะ
เข้า สวยงาม
ตะวันใกล้ตกดินแล้วแม่ตะวันไปเย็นแล้วค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้า 9 โมง
เงียบแล้ว
ขึ้นไปอะค่ะจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย วันนี้เราไปช่วงเย็น
ใช่ไหม หยุดพัก
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีของขายไหม เพราะว่าเราไม่ได้ไปนานแล้วเนาะแล้ววันนี้เรามาเย็นแล้ว เป็นคลองธรรมชาติค่ะ น้ำใสนี้มาจากเขื่อนค่ะ เขื่อนเขาชโลธร
จะถึงแล
เราใก้ล้ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ
ว
เราต้องผ่านอุโมงค์ต้นไม้ต้นนี้ไปก่อนค่ะ
กอกน้ำ
ต้นมะกอกน้ำ อ้าวโอ้ มาถึงอีกฝั่งหนึ่ง
แน่นอนเลย
ฝั่งแล้ว อ๋อ คนนาวังหินเหมือนกันแหละ
หินเหมือนกันแล้วดีแล้ว
หนูอยู่อีโค
ว้าว
แล้วก็อยู่เขตนาวังหินนะ
ต้องหินเหรอเขาอยู่ สนานี่ สนาอยู่ไหนสนาเนี่ยเจ้า น้อง เจ้าอ้าวมาขับเรืออยู่พี่เสยเลย
ขึ้นเรือ
มา โอ้ ถ้าเราไปดู ดีแล้ว
พี่น้อง ตอนนี้เรามาตอนเย็นนะคะ บรรยากาศตอนเย็น แม่ค้าเขากลับกันละ ต้องมาช่วง9 โมง นี่แม่ตะวันพามาตอนเย็นนะคะ พามาดูบรรยากาศ ตอนนี้ร้านค้ากำลังปิด ปรับปรุงค่ะ ปรับปรุงสถานที่ เขาจะขายของแต่ด้านหน้าที่ เรือมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็น จุดชม วิวธรรมชาติของ ท้องนาค่ะ สวยงามมากเลย
เขาจะเปิดแต่9 โมงเช้า นี่เรามาช่วง5 โมงเย็นแล้ว นี่ค่ะ สวยงามมากเลย อำเภอพนัสเดี๋ยวพูดไม่เป็นไร
สวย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  หญ้า
อ๋อต้องขึ้นไปข้างบนน่ะเหรอลุง หนูไม่รู้ว่ามันขึ้นได้ ขาขึ้นกระไดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ย แล้วเรากลัวความสูง ฮะ ไม่เอา อ๋อ ที่แฝงที่ตักน้ำใช่ไหม โอ้ ที่วิทน้ำนะคะเนี่ยของโบราณ ถ่ายข้างบนนะคะเพื่อนๆแต่แม่ตะวันปีนไปไม่ได้หรอกกลัวความสูง ขออภัยด้วยค่ะ ได้เกาะอยู่รอบๆเนี่ย คลิปนี้ใครที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตะวันด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจเนาะ เวียน คลิปนี้ดูกันยาวๆเลยค่ะเดี๋ยวดูตอนกลับด้วยเนาะเรานั่งเรือกลับ วันนี้มาช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นแล้วตะวันจะตกแล้ว อยู่ใกล้บ้านเนาะ ถ้ามาช่วง9 โมงเช้าเขาจะขายของกันเยอะมากเลยค่ะ มาช่วงเย็น แต่ช่วงคืนเขาก็มีให้นั่งเรือนะคะชมหิ่งห้อย สวยงามเลยค่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนู้นดีกว่า ดูกันยาวๆเลยค่ะคลิปนี้ แม่ตะวันพามาเที่ยว
มีสะพานค่ะ ข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง
ยอยักษ์ จะเอาไว้ พอยกยอเนาะได้ปลาได้กุ้ง นี่ค่ะช่วง9 โมงเช้าเขาจะมามีแม่ค้ามาขายของนะคะเพื่อนๆในช่วงนี้เขาก็มีปรับปรุงเดี๋ยวเขาจะเปิดถึงเย็นถึงมืดเลยค่ะทุกทีเขาจะเปิดถึง2 ทุ่มเลยแต่ช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็เลย เขาบอกตอนนี้เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ก่อนเดี๋ยวเขาจะเปิดทุกวันแล้วนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ตะวันอีก ไปดูเขาวิทน้ำกัน วิทข้าวโอ้ ที่วิทน้ำ ใครที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ ป้ากับลุงด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นซุ้ม ท่านหน้าหนาว เข้าไปนอนนี่อุ่นเลยค่ะเพื่อนๆตอนสมัยเป็นเด็กแม่ตะวันก็เคยทำเอาฟางมา ทำเงี้ยค่ะแล้วก็นอน อยู่กันกลางท้องนา เดี๋ยวเราไปเดินไปดูห่านกันดีกว่า คลิปนี้ดูกันยาวๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ พามาเที่ยว จุดธรรมชาติ อยู่ เขตอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ตำบล นาวังหินนะคะ เขตเดียวก็ ที่บ้านแม่ตะวันอยู่ ค่ะ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ กลับแล้วสองฝั่งก็เป็น วิวทิวทัศน์ค่ะ ฝั่งทาง ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเรื่อยๆเลย นี่เราก็จะผ่านสวนขนาดเย็นแล้วนะ ก็ยังมี นักท่องเที่ยว ก็มากันเรื่อยๆค่ะ โอ้เราผ่านอุโมงค์ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ อ้าว ขากลับเราก็จะชมวิวสองข้างทางนะคะ เขาจะมีซุ้มดอกไม้ด้วย อันนี้ขากลับนะคะเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้นะช่วยกดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ มีแม่ตะเคียนด้วย กดไลค์กดแชร์และขอให้ทุกคนมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ เรากลับกันแล้ว เราขอโชคด้วยเนาะ ได้โชคกลับบ้าน เราก็ถ่ายเราเราก็ถ่ายเขาเนาะ ขากลับนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้จะมีของขาย ดึกเลยนะคะ เพราะว่าเขามีร้านอาหารอยู่ด้วย ของไม่แพงค่ะอร่อย ขากลับเราก็จะ แม้นึกว่าแม่ตะวันจะได้ลอยน้ำ ใครที่ผ่านมาอำเภอพนัสนิคมนะคะ เข้ามาเที่ยวได้นะคะ อยู่ตำบลนาวังหินค่ะ ตลาดน้ำสามวังค่ะ นี่เราใกล้ถึงฝั่งแล้วแล้วเราก็ขึ้น